ไส้อั่วนะชอบทำมานั่งกรีดขอกินนู่นกินนี่
ดูอดอยากดูน่าสะเทือนใจใช่ไหม
แต่จริงๆ คือทั้งอาหารและขนมไม่เคยขาดปากเลยสักวัน
มันแค่ไม่รู้จักพอเฉยๆ
แถมอาหารที่กินนี้ก็กินดีกว่าคนอีกนะ
เราวันนี้จะให้ลองกินอาหารเม็ดของ WELLNESS CORE สูตรหมาพันธุ์เล็ก
แบรนด์นี้เราเคยเห็นเขามาโฆษณาในงานมาที่เมืองทองสักงานหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว
ตอนนั้นคืออยากซื้อมากๆแต่เขายังไม่มีจำหน่ายในไทย
ซึ่งตอนนี้เขามีวางขายในไทยอย่างเป็นทางการแล้ว ปกติแล้วก็เปลี่ยนอาหารไปเรื่อยโดยอาหารที่เราเลือกต้องเป็นแบบ grain free เท่านั้น
เพราะพวกธัญพืชจะไม่ถูกกับหมาขี้แพ้แบบหมาเราเท่าไหร่
อีกทั้งเขายังไม่มีส่วนผสมของ by-product อย่างพวกแป้งแปรรูปสารปรุงแต่งหรือสารกันบูดด้วยนะส่วนอันดับหนึ่งก็เป็นเนื้อสดที่มีโปรตีนที่มีคุณภาพสูงแล้วตัวแน่นก้นแน่นเหมือนไอ้ครัวในคลิปนี้เลยแล้วมึงจะบังกล้องทำไมเนี่ยไอ้สองตัวนี้เนี่ยดูเหมือนจะอ้วนแต่เราไปถามคุณหมอมาแล้วเขาก็บอกว่าน้ำหนักก็อยู่ในเกณฑ์พอดีนะไม่อ้วนหรือไม่ผอมเกินไปไส้กรอกเนี่ยถ้าอ้วนเกินก็จะไม่ดีต่อคอหรือกระดูกขานะ WELLNESS CORE ตัวนี้เนี่ยนะซองเขาบอกได้ว่าบำรุงทั้งขนและคอเลยเป็นสองส่วนหลักๆที่เราต้องการบำรุงหมาเป็นพิเศษ
ส่วน กิน มา เรา ก็คือครบ
มากเรามาแล้วก็กินแซ่บด้วยยังไงใครที่มองหาอาหารเม็ด grain free เกรด super premium ก็ลอง WELLNESS CORE ดูได้นะบ๊ายบาย